อันนั้นก็ออกเลขตัวเก่า
เออ
เคยบอกก็ถูกอยู่
เออ
บอกเลขตัวเก่ามันก็ออกจริงๆสามตัวบน
อืม อืม
แล้วแล้ว พักกินนอนอยู่ยังไงครับ ที่ปั่นจักรยาน
เมื่อคืนก็นอนวัดครับ
โอ้นอนตามวัด ตาม
บอกไม่เรื่อยไหม
บอกว่าเลยกับเขาของเพิ่นนะครับท่านผู้ชม
บอกไม่เรื่อยเปิดกระบอกศูนย์หกสามสิบ
ศูนย์หกสาม
สงสัยคนที่ถือกับเพิ่นนี่อาจสิตามหาเพิ่นอยู่แต่ว่าอาจสิบ่เห็นเพิ่นไหมเพิ่นพอเพิ่นปั้นแม่จักรยานไม่เรื่อย แล้วคุณลุงนอนที่วัดพักไม่เรื่อยถามว่าคุณลุงฝันหรือเปล่า
แต่เมื่อกี้นอนฝันกลางวันนะแม่น
เออเอาเอา
แล้วเบ็ดมันหายไปสิบสามคัน แล้วได้คืนมา
แบบไหนเป็ด เล่าให้ผมฟังก่อน
ก็นี่แหละก็ฝันนี่แหละแต่ฝันกลางวันนะแม่น
อ่า
ไปตีเอาเอง
อ่ะครับผมสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับผมอ่าลุงชื่ออะไรนะครับ
นิรุตทิวจันทร์ครับ
ชื่อคุณลุงนิรุตทิวจันทร์เดี๋ยวผมขอสอบสัมภาษณ์ก่อนคุณลุงนี้นี่มาจากที่ไหนครับผม
สุพรรณ
สุพรรณบุรี
ครับ
อันนี้เนี่ยที่ผมสัมภาษณ์คุณลุงเนี่ยอยู่ที่โคราชนะนครราชสีมา
ครับ
เขตโคราชแล้วคุณลุงมายังไงครับแบบไหนครับผมช่วยอธิบายหน่อย
ปั่นจักรยานครับ
ปั่นจักรยานมา จากไหน
จากไอ้ศรีประจันนั่นแหละสุพรรณ
ปั่นจักรยานมาจากศรีประจันสุพรรณบุรีเลย
ครับ
ว้าวลุงถือว่าสุดยอดนะ
จักรยานไม่มีนี่หรอกไม่มีเบรกไม่มีอะไรหรอก
เบรกไม่มีแล้ว โอ้โห
รถเก่าบางไปบางร้านก็ป่ายาง
อืม
ถ้าสามรูอะ เขาจะเอา
ครับ
แปดสิบ
อ่า
ไอ้สี่รูแปดสิบครับ
ค่าป่าจะ อ่า
อันนี้ก็เอาสี่สิบบาทครับลุงไม่มีตังค์
อ๋อ ลุงไม่มีตังค์
ครับ
อันนี้เนี่ยท่านผู้ชมคือผมมาที่ ยายลำตะคองเนาะแต่มาเจอคุณลุงนิรุต เนาะ
ครับ
เจอคุณลุงนิรุตโดยบังเอิญนะครับเพิ่นปั่นจักรยานมาเพิ่นมาขอตังค์จะไปไหนนะ
จะไปโคราชครับ
จะไปขอตังค์จะไปโคราชต่อ
เป้าหมายก็
ซื้อข้าวกินครับ
เป้าหมายก็คือโคราช
โคราชตอนนี้ก็มาถึงลำ
ซื้อข้าวกิน
ซื้อข้าวกินเนาะ
ตะคองแล้ว
ครับ
อ่านะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นด้วยปะครับที่ที่ให้เงินเพิ่นไปซื้อข้าวกิน
แนมแนม
เนาะนะครับผมท่านผู้ชมเนาะคือ ก็เอ้าเมื่อกี้เนี่ยตอนผมจะมาขอโชคขอลาภตรงยายลำตะคองเห็นคุณลุงบอกว่าบอกเลขเขาถูกเหรอใช่ไหม ที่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 ลุงเล่าให้ผมฟังอ่ะ
บอกก็บอกไม่ได้เดี๋ยวคุณจะ
ฮะ
เจ้ามือจะกระทืบเอา
เอาจะมือกันที่เอาเอาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บอกไม่ได้เดี๋ยวนี้ท่านผู้ชมต้องต้องเงียบไปก่อน
เพิ่นว่าเพิ่นบอกคือ
เอาเออเพิ่นบอกเดี๋ยวเขาเขาต้องปิดเรื่องนี้ครับเพิ่นก่อนนะท่านผู้ชมนะครับเบื้องหันเพิ่นเพิ่นบอกผมอยู่เพิ่นว่าเพิ่นบอกผู้อื่นเขาว่าศูนย์หกสามแหม
แม่นว่า
ประเด็นเพิ่นบอกว่าเพิ่นว่าเพิ่นบอกตาเฮาเด้อคือเพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกตาเฮาว่าห้ามบอกผู้ใดแล้วครับเพราะยังดีเพิ่นบอกผู้อื่นแล้วเดี๋ยวเจ้ามือที่มากระทืบเพิ่นเพิ่นว่าจังซี่ เอ้ามาที่นี่ลุงคือ เอฟ ซี ผมเนี่ยเขาชอบเกี่ยวกับโชคลาภลุงมีตัวไหนมาฝาก เอฟ ซี ผมไหมหรือเปล่า ชอบเลขตัวไหน
บอกเก้า
ฮะ
เก้า
เก้า
หนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่งศูนย์
อืม
คุณลุงนิรุต
คุณลุงนิรุต
บอก
เลข
เก้าหนึ่งศูนย์นะครับ
ออกแล้วบอกแล้วออกแล้วอีกแล้วโดนกระทืบไหมเนี่ย
อืม จะโดนกระทืบไหมเนี่ยเพื่อนร้างนี่ไม่โดนครับไม่โดนครับคุณลุง
อ๋อ งวดที่แล้วบอกศูนย์
หกสาม
ศูนย์หกสาม
สาม
อืม
ศูนย์หกสาม
งวดนี้บอกเก้าหนึ่งศูนย์
ครับ ครับผม
ออกกลับก็ได้
กลับก็ได้นะครับ
อ๋อกลับก็ได้กลับเอาเนาะ
นะครับท่านผู้ชม อ่า เพราะว่าเพื่อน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 บอกเขาแล้วเขาเจ้ากันติดอาติดตามหาเพื่อนบ่เห็น
อืม
อ่า
แบบเพื่อนเพื่อนกลับมาเรื่อยๆไหม
อ่า
ก็บอกมาตามทางบอกมาเรื่อยๆอย่างสี่ไหมท่านผู้ชม
ปั่นจักรยานไปเรื่อย
ปั่นจักรยานไปเรื่อยได้ไหมลุงลุง
อันนั้นก็ออกเลขตัวเก่า
เออ
เคยบอกก็ถูกอยู่
เออ
บอกเลขตัวเก่ามันก็ออกจริงๆถามดูบน
อืม อืม แล้วแล้วเป้าหมายคุณลุงจะไปโคราชเนี่ย
โคราชครับ
คือไปหาใครครับ
ไปหาหน้าครับ
หาน้า
ครับ
อืม
ปั่นจักรยานมาจากสุพรรณอำเภอศรีประจัน
ศรีประจัน หมู่ห้า
เอ่อนะครับท่านผู้ชม
ผู้ใหญ่วิมสีชมพู
ครับเพื่อจะไปหาน้าที่
โคราช
ถึงสางคนบุรีนู่นแหละ
โอ
ๆอ๋อ้เสริงสาง
อำเภอเสริงสางนะครับท่านผู้ชม
อืม
ก็ไกลเลยตามระยะทางว่ามัน
ไกลไกล
ก็ไปวิเรเต็นลัดวูนขึ้นวูน
เออ
อืม
เอา
อืม
ลุงนิรุตปั่นจักรยานมากี่วันแล้วครับ
วูนโดนแล้วครับ
หลายวันแล้ว
ครับ
แล้วแล้ว พักกินนอนอยู่ยังไงครับที่ปั่นจักรยาน
เมื่อคืนก็นอนวัดครับ
โอ้นอนตามวัด ครับโอ้โหนะครับท่านผู้ชม ลุงแกก็งวดที่แล้วแกก็บอก บอก
คน
บอกเลข
บอกไม่เรื่อยไหม
บอกมาอีกเลยก็เข่าของเพิ่นนะครับท่านผู้ชม
บอกไม่เรื่อยเปิดกระบอกศูนย์หกสามสิบ
ศูนย์หกสาม
สงสัยคนที่ถือกับเพิ่นนี่อาจสิตามหาเพิ่นอยู่แต่ว่าอาจสิบ่เห็นเพิ่นไหมเพิ่นพอเพิ่นปั้นไม่จากยาไม่เรื่อย
บ่เห็น
อืม
นะครับแต่วันนี้ลุงมาเจอผม
เออ
เดี๋ยว
ด้วยเหตุบังเอิญ
เหตุบังเอิญด้วยนะครับ
หรือว่าเป็นบุญวาสนาต่อกันนะครับลุงเนาะ
ครับ
เออเพื่อ
ได้มา
ครับผม
ลุงเพิ่นสิมาให้โชคเด้
พอกันมัน
อืมก็ไม่รู้แหละเพื่อนบอกไปแล้วเก้าหนึ่งศูนย์
เออเก้าหนึ่งศูนย์
ใช่ไหมลุง เก้าหนึ่งศูนย์
งวดที่แล้วบอก
ครับ
อืม
ตามทางศูนย์หกสาม
นะครับสำหรับตัวเลขก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ครับผม ครับผมใช่ครับ
ค่ะ
ทางช่องก็สอบถามลุงเป็นแนวทางไหนนะครับ
แล้ว ผมขอสอบถามลุงหน่อย คุณลุงตั้งแต่เดินทางมาเลยจากบ้านเนาะ
ขอข้าววัดกินมั่งขอข้าวตามร้านกินมั่ง
จาก ก็คือขอไปเรื่อยใช่ไหมครับผม
อ๋อ
ร้านนี้ไม่ให้เมื่อเช้าเนี่ย
อืม
ผมก็นอน
ผมจะถามคุณลุงหน่อย คือ
เกาด้วย
เมื่อคืนเนี้ยคุณลุงนอนที่ไหน
วัด
วัดนี้
วัดเอตรงนี้เนี่ยเป็นเกาเลย
เออ อ๋อเป็นเขา
อืม
โอเคแล้วคุณลุงนอนที่วัดพักไหมเลยถามว่าคุณลุงฝันหรือเปล่าฝันบ่
แต่เมื่อกี้นอนฝันกลางวันนะแม่น
เออเอาเอาเอาเล่าให้ผมฟังหน่อยผมอยากฟัง
เบ็ดมันหายไปสิบสามคัน
เบ็ดอะไร
เบ็ด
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 ฝันว่าเบ็ดหายสามคัน
ฝันว่าเบ็ดหายสิบสามคัน
เนี่ย
อ๋อ
ครับ
สิบสามคัน
ครับ
เบ็ดเบ็ดแบบไหนเบ็ด
แล้วได้คืนมา
เบ็ดแบบไหนครับผมเป็นเบ็ด
เบ็ดตกไอเบ็ดปักเบ็ดปัก
เบ็ดตกปลาหรือหรือหรือเบ็ดปักธรรมดา
เบ็ดปัก
เบ็ดปัก
อ๋อ
อ่าเล่าให้ผมฟังก่อน
ก็นี่แหละก็ฝันนี่แหละแต่ฝันวันละแม่น
อ่า
แล้ว
ไปตีเอาเอง
ไม่แล้วลุงนิรุตนี่ถ้าฝันอย่างนี้อะตีเป็นเลขอะไร
ไม่รู้ผมตีไม่เป็น
ส่วนมาก
เอางี้
อืม
ฝันว่าเบ็ดหายสิบสามคัน
แต่ได้คืน
แล้วได้คืนมากี่คัน
ทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
ครับ
สิบสิบ
แสดงว่ามาหมด
สิบสามคันบอก
ครับ
เออสิบสามคัน
อ๋อครับสิบสามคัน
เออ
ลุงนิรุตฝันว่าเบ็ดหายสิบสามคันนะครับ
สาม
หรือภาษาอีสานก็ว่าเบ็ดหายสิบสามหลัง
สิบสามหลัง
อืม
อืม
คันเขาเรียกเป็นคันไม่ใช่หลังหลังมันเป็นบ้าน
อ่า ครับถ้าไม่
อ๋อเป็นพัด
ทางทางอีสานบ้านผมเขาจะเอินเป็นหลัง
ทางอีสานเขาจะเรียกว่าหลัง เป็นหลัง
เออ
เบ็ดสิบสามหลัง
เบ็ดสิบสามหลังเขาจะเรียก
แต่เพราะ
แต่หากได้คืนมา
แต่ขึ้นมา
อืม ได้คืนมา
ครับ
อืม
ได้คืนมาครบเลย
ผมแต่ปลาไม่ติดไปปากไว้
ครบ
มีแต่เบ็ด
มีแต่เบ็ดอย่างเดียว
มีแต่
เบ็ดแต่เป็นเจ็ด
แล้วดงไปแม่น้ำไปเอาคืน มันมีคนขโมยไป
อืม
อืม
เบ็ดเรามีแต่มันขโมยไป
อ๋อ
อืม
ฝัน
ครับ
นอนอยู่เนี่ยเนี่ยต้นจามจุรีของเสาโทรศัพท์นะ
ครับ อันนี้คือฝันกลางวันเลย
<laughs> กลางวันนะแม่น
ฝันกลางวันนะแม่นอวิน
อืม
กลางเวทนะแม่น
อืม
ฝันกลางเวทนะแม่น
อาม
ครับ
ตอนตอนที่ขี่รถเขามาเห็นลุงคนยางที่แรก
เออเห็นอยู่เห็นลุง
ทีแรกนึก
ย่างไปเข้า
เดินอยู่
ว่าเป็น
ห้องน้ำ
เออทีแรกผมนึกว่าเป็นทีมงานช่อง YouTube ด้วยกันคือแกชื่อลุงอ่าพ่อทองแหล่ เดินคล้ายๆกันเลยตอนตอนที่ผมตั้งกล้องเข้า
เออ
นู่นรถจักรยานนู่น
มาทีแรก
อ๋อจะไปจอดไว้นู่นแต่เดินเดินเข้ามาแล้วเมื่อเมื่อเมื่อตะกี้ก่อนที่ผมจะเจอคุณลุงเนี่ยผมเห็นคุณลุงรูปเจ้าแม่ตะเคียนดูตามตรงนี้
ลูกไปเฉยไหว้แก
ว่าแกใช่ไหมอืมแล้วคุณลุงเคยมาที่นี่กี่ครั้งแล้วครับเพิ่งมาครั้งแรกเลย
นี่ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองละ
ครับ
อืมที่ผ่านมาใช่ไหมครับผม
แดดมันร้อนก็เลยไม่นี่ไงยังไม่ไป
อืมนะครับท่านผู้ชม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะว่าคุณชื่อว่าลุงนิรุตนะครับลุงนิรุตเนี่ยเพิ่นฝันกลางเว้นเลยเด้ฝันว่าเบ็ดหายสิบสามคันแต่ได้กลับมาคืนสิบสามคันเหมือนเดิม
อยู่จัง ตีเอาเอง ครับ
อ่าแต่ปลาไม่ติดใช่ไหม
ไม่ติด
ปลาไม่ติด อืมนะครับปลาไม่ติดคุณลุงนิรุตบอกว่างี้ ซึ่งเพื่อนเป็นคนอ่าที่ศรีประจันเนาะ
ครับ
เป็นคนที่จังหวัดสุพรรณบุรี
จังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วเดินทางปั่นจักรยานมาเรื่อยๆจนมาถึงที่ลำตะคอง
ไม่ถูกกับพี่เขยพี่เขยไล่ออกจากบ้านถ่ายเขาไปดูเลย
อ๋อ อืม
ผมมาเจออยู่ที่ลำตะคองวัดเขาน้อย
อืม ไม่ถูกกัน
คงคาเขาไล่ผมหนี
อืม
แต่ผมรับจ้างกินวันละห้าสิบบาท
ครับ
นั่นละถ่ายออกโทรทัศน์ไปเลย
ครับ
ให้เขาเปิดดู
ครับ แล้วอยากจะถามว่าคุณลุงมีครอบครัวไหมครับ มีลูกมีเมียไหม
เมียตายแล้วแต่เป็นลูกเลี้ยง
เมียตาย อืม
อยู่ด่านขุนทดเมียตายแล้วเป็นโรคมะเร็งตาย
อืม ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
นานแล้วตายนานแล้วครับ
แสดงความเสียใจกับลุงนิรุตด้วยนะครับ
อืม โอ้เนาะคุณลุงเนาะจะมันลำบากเนาะทุกมือเนาะ
เสียชีวิต
เออถ้ามันลำบาก
นานแล้วนะครับ
อืมลำบากจริงๆนะครับบ่เป็นหยัง เดี๋ยว เอฟ ซี ผมใจดี ทุกคน นะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิให้เงิน มากินข้าวนำ คุณลุงว่าดีบ่
ดีครับ
เนาะท่านผู้ชมครับ ใครอยากจะช่วยเหลือ คุณลุงเอ้าถ้าถ้าบอกว่าจะช่วยเหลือคุณลุงเนี่ย ผมจะมาเจอลุงที่ไหนอ่ะถึงจะมาถ้าผมมามาหาสมมติว่า เอฟ ซี โอนตังมาให้เนี่ยผมจะดิ่งเอาตังมาให้เนี่ยผมจะมาหาลุงได้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวผมก็ไปแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงก็ไปแล้ว
ครับ
แล้วจะไปเจอกันที่ไหนได้เนี่ย
ไม่รู้แล้ว
เอาอย่างนี้ถ้าจะเจอกันเนี่ยเจอกันที่นี่ได้ไหมที่เดิมมองเก่าเนี่ยมองเนี่ย
เดินโดมบ่ล่ะโดนบ่
ก็มาโดนแล้วหลังจากลงคลิปนี้ไปแล้วเนี่ย เอฟ ซี อาจจะโอนตังมาให้ โอนมาให้ลุงนี่แล้ว ไว้กินข้าวไหม อืม
กินข้าวเพื่อเดินทางเนาะ
เผื่อเดินทางเพราะ เอฟ ซี แต่ละคนที่ติดตามเนี่ย เพิ่นเป็นคนที่ใจบุญ เพิ่นเป็นคนใจบุญทุกคนเลยเด้ เอาโอเคเอาอังสิละเอาก็คือเอาตามนั้นแหละนะครับท่านผู้ชมผู้ใหญ่อยากดีซอยเหลือเพิ่นกันจึงว่ากันไปพอเดี๋ยวผมสิมาถ่ายคลิปตรงนี้เรื่อยๆอยู่แล้วก็เผื่อมาเจอเพิ่นที่นี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับคุณลุงเนาะเดี๋ยวมาเอางี้นะเนาะจอยเนาะเอาซ้ำนี่แหละนะครับก็คือ จุดก็คือลุงบอกว่าเก้าหนึ่งศูนย์ตัวเดียวโดดๆเลยนะครับงวดนี้มันลุงมั่นใจปะ มั่นใจเติบปะ
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบนิดนึงนะครับโอเคครับผมคุณลุงเนาะก็ขอขอบคุณ
ไม่ใช่อะไร
นะครับ
เดี๋ยวก็ <laughs> เจ้ามือที่กระทืบเขา
<laughs> บอกกระทืบดอกขอขอบคุณคุณลุงนิรุตนะครับผมนะงวดนี้ปังแน่นอนนะครับที่คุณลุงบอกนี่คืองวดวันที่
อย่าไปเล่นเยอะ
อ่าสิบหก
เผื่อมันไม่ถูก
กุมภาพันธ์นี้สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนี้เนาะ อ่านะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเอาโอเคครับก็ขอขอบคุณคุณลุงนิรุตนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโชคดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ ขอบัคุณมากครับสำหรับตัวเลขก็เป็น
บ
ความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้